คู่รักสุดฮอต บินเที่ยวเกาหลี แฟนคลับว้าว แต่งตัวน่ารักทั้งคู่ อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมา1 ปีแล้วสำหรับเนเงิน-เจตริน ศรีสัง และครูเบียร์-นุติญา ยารพันธ์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง พากันทำงานจนสร้างบริษัทมีธุรกิจรุ่งเรือง และชีวิตแฮปปี้ทุกอย่างลงตัวสุดๆ และถึงเวลาที่พวกเขาต้องพักผ่อนกันบ้างหลังลุยงานหนักมาตลอด ทั้งคู่ไปเที่ยวไกลถึงประเทศเกาหลี ทางด้านเนเงินก็ได้โพสต์ภาพน่ารักๆผ่านเฟซบุ๊กให้ได้ชมกันตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินจนถึงเกาหลี ก็มีภาพออกมาให้ได้ชมกัน นอกจากนี้แฟนคลับก็ได้ชมความน่ารักของทั้งคู่ที่ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวน่ารักทั้งคู่ดูสุดๆไปเลย